สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาชมพระในช่วงบ่ายๆวันนี้นะพี่นะผมขอลงเป็นพระ อันนี้เป็นพระหลักๆดีกว่านะเป็นพระหลักๆนะเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ชมนะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะไปกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น ชินราชนะชินราชโดจีน พิมพ์แต่งนะฮะอันนี้เนื้อแบบ หิ้งเลยนะเนื้อแบบหิ้งๆเลยสวยเลยนะอันนี้นะ สวยๆเลย ชินราชโดจีนพิมพ์แต่ง สวยกิ๊บเลยนะพี่นะอย่างนี้นะฮะ สนอกสนใจนะทักทายนะ ถามราคากันได้นะพี่นะถามราคากันได้นะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะอันนี้เป็น เหรียญเจ้าสัวนะเจ้าสัวนะ ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยนะเหรียญเจ้าสัวนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพวกนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่ายุค24กว่านะเป็นพระหล่อดินไทยนะ ดูง่ายๆนะพระหล่อดินไทยนะ อันนี้ก็จะเป็น เขี้ยวเสือนะ แต่บางทีผมเดินทางต่างจังหวัดแบบเนี้ยอาจจะสะดวกกับการทักทายไลน์มาดีกว่านะ อันนี้เป็นพระในช่วงบ่ายนะเพราะว่าเร่งที่จะเอาพระทองคำลงด้วยนะ พระเลี่ยมทองนะ อันนี้เป็นพระพรหมนะพระพรหมหลวงจันเฮง อาจารย์เฮง อาจารย์เฮงมีจานนะ จิงจกหลวงพ่อนายนะ อย่างเงี้ยเอาไม่แพงนะพี่นะอย่างเงี้ยเอา1,200พอนะแบบเนี้ย เนี่ยนะเอา1,200พอ แต่ตัวนี้เป็น เขาเรียกทรงเครื่องนะเขาเรียกทรงเครื่องนะ โดยส่วนตัวผมมองเป็น หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อหอมนะฮะ เก่าจริงนะแล้วเป็นงาชิ้นใหญ่นะชิ้นใหญ่ อย่างนี้ก็หลักพันนะพี่นะหลักพันไม่มีหลักร้อยหรอกครับนะผมว่าบางคนรู้อยู่แล้วนะ นิยม A นะนิยม A นิยม A ไม่แพงนะ พิมพ์เดียวกันในหนังสือเลยนะพิมพ์เดียวกันในหนังสือทุกเล่ม ที่เป็นหนังสือของสมาคมนะที่เป็นหนังสือของสมาคมพระเครื่องนะ พิมพ์เดียวกันเลยนะ จะรู้ว่าไม่แพงนะราคานี้ เดี๋ยวผม มีจอบเล็กจอบใหญ่มานะเดี๋ยวเอาท่าน ดูทีหลัง ผมยังมีพระเยอะนะผมเอาพระเลี่ยมทองมาเยอะมากเลยยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะ เดี๋ยวลงวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ ขากลับบ้านนะ อันนี้เป็น หลวงพ่อน้อยนะหลวงพ่อน้อยกะลาแกะนะนี่เป็นกะลาจริงๆนะ กะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะ อันนี้เป็นพระพรหมนะพระพรหมสี่หน้า อาจารย์เฮงนะมีจานทั้งหน้าทั้งหลังนะพี่นะ มีจานทั้งหน้าทั้งหลังเลย ผมว่าเขาเล่นกันแพงอยู่นะ แล้วเป็นเนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงิน อันนี้เป็นหน้าโล่นะเหรียญหน้าโล่ เหรียญเงินหน้าโล่นะเหรียญเงินหน้าโล่เฉพาะความเป็นเงินนี่ก็คุ้มแล้วพี่นะผมบอกก่อน อย่างนี้หลายพันนะอย่างนี้หลายพันเราพูดกันแบบตรงๆเนาะ อันนี้ไม่ทราบที่นะ ไม่แพง ชินราชโดจีน สักครู่นะฮะ ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ นี่ชินราชโดจีน สวยๆเลยนะนี่ หน้าตาพระโอษฐ์ยิ้มเลยนะ นี่องค์นี้สวยจริงนะองค์นี้สวยจริง องค์นี้แต่งสวยฮะโค้ดเต็ม โค้ดเต็มสวย วันนี้พระค่อนข้างที่จะเยอะนะพี่นะช่วงบ่ายนะ ชินราชอินโดจีนองค์นี้สวยนะองค์นี้สวยมากนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะพระแป๊บนึง จอบเล็ก ใครที่เป็นสาวกจอบเล็กนี่วันนี้ไม่ควรพลาดนะ พระหล่อดินไทยเนี่ยนะ ดูง่ายจริงๆนะดูง่าย ดูง่ายมากๆ จอบเล็กนะ แคปไว้นะพี่นะแคปไว้นะสนใจตรงไหนก็ทักเข้ามานะ เนี่ยองค์เนี้ยหลังดูง่ายเลยนะหลังตรงตามตำราทุกอย่างนะ เป๊ะหมดนะ เล่นแบบนี้สบายใจพี่นะเล่นแบบนี้สบายใจ ดูง่ายนะดูง่ายดี จอบใหญ่นะจอบใหญ่ก็มี2องค์นะ หลังดูง่ายหมดนะผมไม่ได้ลงนะชุดนี้ไม่ได้ลงเลยนะเพิ่งลงวันนี้ครั้งแรกเลยนะ ขุมเม็ดแร่เนี่ยนะ ขุมเม็ดแร่เนี่ยขี้บงขี้เบ้าเนี่ยนะ ทุกอย่างชัดเจนนะอย่างเงี้ยสวยจริงนะพระอย่างเงี้ยสวยจริงนะ พอเล่นเนี่ยต้องเล่นหล่อดินไทยอยู่แล้วพี่นะพระเนี่ยนะ ตะไบเก็บงานนะมีหลุมแร่ต่างๆหลุมขี้เบ้านะเขาจะเรียกขี้เบ้า แต่สวยดูง่ายๆนะ อันนี้ก็จะเป็น มีดหลวงพ่อเดิมนะด้ำงาฝักงานะ ด้ำเป็นงาฝักเป็นงานะ ใบเสมาลายนิยมนะ อันนี้เป็นมีดปากกานะ แหนเป็นเงินนะนี่แหนเป็นเงินขาวสวยๆแบบนี้เลยนะ แหนเป็นเงิน แหนเป็นเงินนะ ดำงาฝักงาแล้วฉ่ำมากนะพี่นะฉ่ำมาก ก็จะมีบางองค์นะผมลงไปบ้างแล้วนะทุกคนก็อาจจะ ได้ดูไปบ้างแล้วนะ นี่ ปิดตานะอย่างนี้ก็ต้องเล่นเป็นหลวงพ่อแก้วนะ ดูฮะแล้วผมคุกรักนะดูไม่ยากเลยนะ พาดูง่ายๆเท่านั้นเองพี่นะ ถ้าพี่ไม่ซื้อช่องผมด้วยผมบอกเลยเสียใจนะเสียใจแน่นะ บางรายการผมไม่ได้รับโทรศัพท์ต้องขออภัยทีนึงนะฮะเพราะว่า บางทีต้องใช้ GPS นำทางนะเพราะว่าผมอยู่ภาคใต้ตอนนี้นะ อันนี้เป็นพระไพรีพินาศนะ เพราะว่าเราไม่เคยมาภาคใต้เลยนะครั้งแรกเลยนะก็เคยมาแต่เมื่อก่อนนี้เป็นการนั่งรถทัวร์นะมาที่ สุราษฎร์ธานีเมื่อก่อนนะสมัยก่อนนะเคยมาทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกลั่นนะ เมื่อก่อนมาก็มาตอนเป็นพระนะมาอยู่ ที่สุราษฎร์ธานีนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้เป็นเหรียญใช้มานะ เหรียญนี้อยู่ในกรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะ ธรรมชาติทำให้เราดูง่ายนะพี่นะธรรมชาติทำให้เราดูง่าย สนใจองค์ไหนก็ทักเข้ามาเลยนะผมบอกเลยว่าพระพวกนี้เป็นพระหลักนะ ในราคาแบ่งปันนะในราคาแบ่งปัน เกล็ดกระดีทั้งองค์เลยนะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยเกล็ดกระดีทั้งองค์ใช้งานมานะใช้งานมา พระ ฟอร์มแบบนี้ถือว่า สวยแล้วพี่นะถือว่าสวยแล้ว อันนี้ก็แท้ดูง่ายนะหลวงพ่อดิ่งเนี่ย หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะ ลิงนะเป็นลิงแกะหลวงพ่อดิ่ง อันนี้ผมมาวนรอบนี้รอบเดียวนะเพราะว่า วันพรุ่งนี้คงไม่ได้วนแล้วนะวันพรุ่งนี้ก็คงต้องปล่อยไปแล้วนะ สามชายนะ นี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ สนใจวันนี้ต้องทักมาเลยนะพี่นะเพราะว่าพระอยู่กับผมวันนี้ เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันศุกร์เนี่ยผมก็ต้องเตรียมพระให้เขาแล้วนะฮะเตรียมพระให้เขาแล้ว หลวงพ่อปลายนะวัดกำแพง มีพระเลี่ยมทองติดมานะ ถุงหิ้วนึงเลยนะแต่ยังไม่ได้ลงเลยนะยังไม่ได้ลง198นะ198พระเนี่ยแท้แน่นอนองค์เนี่ยยังไงก็แท้นะแต่ว่าผมไม่รู้ที่นะแต่ผมดูทรงแล้วผมตีไปทางหลวงปู่เอี่ยม อย่างเงี้ยนะผมตีไปทางหลวงปู่เอี่ยม อันนี้เป็นพระเก่านะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระเก่าแน่นอนนะอย่างเงี้ยนะหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ จอบเนื้อเงินนะ บางทีผมมาลงซ้ำเนี่ยมันมีคนถามผมนะแต่ผมมาลงซ้ำเพราะว่า เขาไม่ได้จบนะเขาไม่ได้จบนี่ดูง่ายสุดๆนี่หลังผ้านี่ดูง่ายเม็ดเดือดนี่ 3-4 เม็ดเลยนะด้านหน้านะ เทคนิคการดูพระไม่ยากนะพี่นะไม่ยาก ผมขออนุญาตไปไวๆนะเพราะว่าพระมันขายได้อยู่แล้วนะไปถึงวันศุกร์นี่พระผมไม่มีแล้วนะผมบอกเลยนะวันศุกร์พระผมไม่มีแล้วพระชุดใหม่เข้าวันศุกร์นะ อย่างเงี้ยหายากๆอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้หลายตังค์นะหลายตังค์ ถ้าอยู่ในมือเซียนเนี่ยพระผมเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยนะทุกองค์ฟอร์มดีๆเนี่ยถ้าอยู่ในมือเซียนนี่ขี้แตกเลยนะขี้แตกเลยราคาไม่ต้องพูดถึงนะฮะ หลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นนะฮะ เพราะว่าพระผมเนี่ยพอถึงวันศุกร์แล้วมีแต่คนเขาอยากจะได้นะเนี่ยมีแต่คนเขาอยากจะได้ อันนี้เป็นหลวงพ่อทานะนี่เป็นรุ่นแรกนะนี่เป็นรุ่นแรก สวยๆเลยนะ อาจจะไปไวสักเล็กน้อยนะนี่อันนี้มีคนต่อรองผมไว้นะผมขายไม่ได้จริงๆนะพี่นะถ้าขายได้เนี่ยขายแล้วนะฮะขายได้ขายแล้ว เพราะปกติขายกว่านี้เยอะนะ แล้วผมคุกรักแล้วเป็นพระที่สวยฟอร์มสวยมากนะฟอร์มสวยมากเลย ปิดตานะผมมีหลายองค์นะ บางทีมันอาจจะมีพระ ซ้ำกันบ้างอะไรกันบ้างนะมีหลายแบบ เพราะว่าผมเดินทางต่างจังหวัดด้วยมัน อาจจะไม่ค่อยได้สะดวกตอบลูกค้านะลูกค้าบางคนก็จะปิดพระก็ไม่ได้ตอบนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัด กลับไปก็คงจะได้เคลียร์นะเคลียร์ จอบเล็กนี่สวยทุกองค์นะสวยทุกองค์เลยนะกล้าพูดได้เลยว่า จอบเล็กรอบนี้สวยหมดเลยนะ สวยแล้วดูง่ายนะพี่นะดูง่ายนะขนาดมาจากคนละที่กันนะยังเหมือนกันเลยนะ นี่อันนี้เนี่ยหลวงปู่เผือก แท้เลยนะอย่างเงี้ยแท้เลย ไม่แพง แบ่งได้แบ่งอยู่แล้วนะฮะตามสไตล์ผมอยู่แล้วนะ เนื้อเงินนะกองพันลำปางนะ ปี18นะ พาดูง่ายนะเน้นดูง่ายไว้ก่อนนะพี่นะเน้นดูง่ายไว้ก่อนเป็นเนื้อเงินนะ เล่นกันหลายตังนะฮะหลายตังนี่ก็เป็นตัดชิดนะ เน้นไวนะผมไม่ได้เน้นอะไรนะทุกวันเนี่ยนะผมเน้นไวๆนะ ขายไวๆ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม พอวัดบ้านแหลมนะแล้วหลวงพ่อเงินเนี่ยมีสวยๆเยอะเลยนะ นี่เป็นหลวงปู่ศรี เอ้ยอันนี้เป็นหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะ เป็นปั๊มนะปั๊มหลวงพ่อโอด ไม่ค่อยได้เจอนะสวยคมมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพระชุดนี้ผมลงวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะพี่นะใครจะปิดได้เลยนะ โทรมาสอบถามราคากันได้นะไม่แพงนะ เนี่ย อันนี้เมฆสิทธิ์ ผมเจอองค์นี้องค์แรกนะซึ่งเป็นเมฆสิทธิ์นะ และเป็นเมฆสิทธิ์แท้นะผมบอกก่อนนะเป็นเมฆสิทธิ์แท้ เมฆสิทธิ์เนี่ยแพงอยู่แล้วนะพี่นะบอกเลยว่าโคตรแพงเลยนะ องค์นี้ใครเอาเนี่ยผมเอา 5,000 นะไม่ลดเลยนะอันนี้เอา 5,000 ไม่ลด เนี่ยพิมพ์ชะลูดเนี่ย หลวงพ่อทับเนี่ยอย่างนี้เอา 4,500 นะเอา 4,500 บอกให้รู้เลยว่าไม่ลดจริงๆนะ หนองโพ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะดูนะ เก่าจริงไหมนะ เก่าจริงนะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพนะ ปิดตานะหลวงปู่เอี่ยม บางองค์ขอไม่อธิบายเยอะแล้วนะพี่นะ พิมพ์เอนะ สวยคมชัดนะสวยคมชัด มีช่อด้วยนะอันนี้นะ อันนี้เก่าแล้วนะ พระใช้งานมานะ พระยังไม่เก่าเท่าไหร่หรอกแต่พระใช้งานมา หลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวด อันนี้ก็จะเป็นสำริดนะเป็นสำริดปิดตาสำริดพิมพ์ปั้น พิมพ์ปั้นเนี่ยเป็นพระที่มีเอกลักษณ์นะเพราะว่ามันทำทีละองค์นะ แล้วก็ปั้นทีละองค์ด้วยนะเนี่ยนะ นี่อย่างนี้ก็จะเป็น อันนี้เก่าจริงนะ มีคนต่อรองราคาไว้แล้วขายไม่ได้เท่านั้นเองนะ ถ้าขายได้เนี่ยผมไม่ล้างหรอกพี่นะเพราะว่าผมไม่มีกำไรนะต้องเข้าใจผมด้วยนะ บางคนโห ผมเปิด 2,800 อะสมมุตินะผมเปิด 4,800 เนี่ย ต่อผม 2,000 น่ะ ผมก็หวังว่า ได้สัก 4,500 ก็ยังดีนะต่อลึกมาขนาดนั้นมันขายไม่ได้อยู่แล้วพี่นะ พระผมเนี่ยพออยู่ในมือเซียนนะผมกล้าพูดเลยมันไม่มีถูกอะนะ แล้วทุกวันเนี่ยมันก็ไปโลดแล่นอยู่ในกระดานของเซียนนั่นตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องเอ่ยของใครมาทำมาหากินเลยแต่รู้ว่าถ้าเกิด ใครไม่ซื้อไว้เนี่ยพลาดนะใครไม่ซื้อไว้เนี่ยพลาดคนดูเป็นเนี่ยเขาซื้อไปหมดนะ ทางมาไฟนะ บางทีไปอยู่ในมือของเซียนใหญ่ขึ้นมาโอ้โหเห็นพระตัวเองแล้ว อยู่กับมือเราเนี่ยเงียบกริบนะพออยู่กับมือเซียนใหญ่ดูง่ายครับดูง่ายครับ คนเหล่านี้เขาไปอยู่ตรงไหนมาเขาไม่มาดูช่องผมนะ เขาไม่เห็นช่องผมเขาก็ไม่ซื้ออีกนะ ต้องรอให้พระไปอยู่ในมือเซียนใหญ่ก่อนมีหลายองค์นะพี่นะโดยเฉพาะพวกหลวงพ่อเงินเนี่ย จอบเล็กจอบใหญ่เนี่ยนะ ย้ายมือไปอยู่กับเซียนใหญ่ปุ๊บเนี่ยดูง่ายขึ้นมาทันทีเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีพวกเพื่อนผมเนี่ยอยู่ในกลุ่ม Facebook นะอันนี้เป็นห้วยเขน อยู่กับเราเนี่ยเฉยนะแต่พอพระไปย้ายค่ายไปอยู่เบอร์เซียนใหญ่ เข้าไปเม้นเลยดูง่ายมากครับทั้งที่เป็นพระเราแท้ๆนะ สี่ชาย นั่นแสดงว่าเขาเหล่านั้นก็ดูพระไม่เป็นหรอกพี่นะเขาดูพระไม่เป็น แต่รอให้มีเซียนใหญ่ซื้อก่อนนะซื้อก่อนแล้วเซียนใหญ่ลงเนี่ยจะไปคอยเม้นนะเอาหน้าเอาตาเขา จริงๆเราไม่จำเป็นต้องบอกนะฮะว่าเราขายพระให้เซียนใหญ่ยังไงนะฮะพระหลักแสนนี่ก็เคยขายมาแล้วนะพี่ ดูไปนะฮะ สงครามเกาหลีชินราชนะใครชอบองค์ไหนนะ ทักทายเข้ามาได้เลยนะเพราะว่าผมอาจจะ อธิบายได้น้อยหน่อยนะเอาเพียงแค่ว่าลงให้ทุกท่านได้ชมนะนิยม A นี่อันเนี้ยโคตรเลยนะเนี่ยโคตรโคตรเลย มีเม็ดลักยิ้มนะมีจุดที่สังคานะ เป็นเทคนิคการดูพิมพ์นี้เลยนะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวลงให้ชมนะในช่วงบ่ายๆของวันนี้นะเต่านี่แท้ดูง่ายนะ อย่างนี้ก็แบ่งได้นะพี่นะ 2,500 เนี่ยนะ 2,500 ในเต่าแท้ๆหลวงปู่สุข 2,500 พี่จะไปขายต่อหรือจะอะไรก็ได้นะ ชาเชิงเซา เหรียญเนื้อเงินนะนี่เป็นเหรียญเนื้อเงิน นี่ก็จะเป็นสามชายจีวรคว่ำ องค์นี้สวยเลยนะองค์นี้สวย สามชายจีวรคว่ำ นี่เป็นห้วยเขนนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทาอันนี้เป็นรุ่นสองนะ เลี่ยมเงิน รุ่นสองเลี่ยมเงินนะ อันนี้ก็จะเป็น พระเนื้อชินนะพระเนื้อชินนี่ก็จะเป็น พระมเหสวนนะกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะฮะสุพรรณบุรีนะฮะ อันนี้เป็นชินเงินแท้นะ ปั๊มซ้ำนะนี่เป็นปั๊มซ้ำปั๊มซ้ำ ดูง่ายดีนะส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมนะ เพราะว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะ จอบใหญ่เนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงินแท้นะฮะไม่ชุบไม่อะไรแน่นอนนะ อันนี้ก็เป็นเหรียญ หลวงปู่สุขนะอันนี้ก็เป็นเนื้อเงิน พระเนื้อเงินนี่มีจริงอยู่แล้วนะพี่นะมีจริงอยู่แล้ว อันนี้เป็นหลวงพ่อทา รุ่นสองพิมพ์สองหน้านะหายาก พิมพ์เนี่ยหายาก โอ้โหผมนี่โคตรชอบเลยนะอันนี้นะพระดูง่ายดีนะพระดูง่ายดีหลวงพ่อทาเนี่ยนะ นี่ พระดูโหอย่างโหดอะนะ ภาษาบ้านผมนี่อย่างนี้เรียกว่าโหดมากนะ เนื้อหาพระนี่คือโหดจริงๆนะโหดจริงๆ อย่างนี้เมฆสิทธิ์นะเมฆสิทธิ์อย่างนี้เอา 4,500 นะพี่นะ บอกราคาเลยนะ เต่าหลวงพ่อเงินนะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ เกตกระดี่ชัดเจนนะ ปิดตานะ สังฆจายหลวงพ่อแก้วนะสังฆจายหลวงพ่อแก้ว เนื้อผงคุกรักนะเนื้อผงคุกรัก ปิดตาหลวงพ่อเดิมแท้ดูง่ายนะอันนี้แท้ดูง่ายแขนหักศอกนะหลวงพ่อเดิม องค์นี้เนี่ยยังโหดองค์นี้นะถ้าใครชอบ หลวงพ่อเงินแบบโหดๆนะ นี่ต้ององค์นี้เลย จ่ายเงินทีเดียวนะคล้องจนตายพี่นะบอกเลยนะ นี่อย่างเงี้ย พระเก่านะอย่างเงี้ยไม่ใช่พระใหม่นะพระเก่าๆเลยนะเนี่ย บางคลานเลยนะ อันนี้ดูง่ายนะเป็นแต่เขาหล่อไม่ค่อยสวยนะหล่อไม่สวย แต่เป็นพระดูง่าย สภาพไหนก็ช่างนะพี่นะขอให้แท้นะขอให้ดูง่ายไว้ก่อนเนี่ย หลวงพ่อเงินเนี่ยใช้ทุกสภาพเลยนะใช้ทุกสภาพเลย นะ พระดูง่ายๆฟอร์มจะจัดแบบนี้นะนี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ นี่นะสวยๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นพระกริ่งนะอันนี้เป็นพระกริ่งสำริดนะอย่างนี้นะ เป็นพระกริ่งสำริดนะ อันนี้จะเป็นระฆังหลังค้อนหลังเพชรนะ ระฆังหลังค้อนหลังเพชร อันนี้ก็จะเป็นจอบเล็กนะจอบเล็กสวยๆเยอะเลยนะ เนี่ยแต่สวยทั้งนั้นเลยนะอันนี้จอบใหญ่นะ ดูง่ายดีนะดูง่ายดีนะใครสั่งพระไว้เนี่ยเดี๋ยววันศุกร์จัดการให้นะ อันนี้ก็จะเป็นปิดตานะ เก่าจริงนะเก่าแท้แน่นอนนะอันนี้นะ เก่าแท้แน่นอนนะแต่ใครจะไปตีที่ไหนเนี่ยจะเป็นเกจิดังแน่นอนนะอย่างเงี้ยนะ เป็นเกจิดังแน่นอน นี่ ลงวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอลงเป็นพระเลี่ยมทองแล้วนะ สนใจองค์ไหนก็แคปมานะถามราคามานะผมอาจจะไม่ได้ เน้นแบบให้ทุกท่านดูแบบรายละเอียดเยอะมากนะ เพราะว่าเป็นพระดูง่ายอยู่แล้วนะเห็นแสงไฟกระทบแสงไฟก็รู้แล้วว่าเป็นพระดูง่ายหมดนะ พระเซียนใหญ่นี่ <coughs> มาจากตรงนี้เยอะแยะนะผมบอกเลยนะ มาจากตรงเนี้ยเยอะแยะ ถ้าเราดูเป็นนะพี่นะกับใครเราก็ซื้อได้นะ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจพระเครื่องชุดนี้นะฮะติดต่อผมเพชรพิจิตรนะเดี๋ยวรายละเอียดผมจะลงไว้ในช่องของ YouTube นะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ